ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ ก็ ใน description นะครับ ก็น่าจะเห็นกันไปในภาพปกของ YouTube นะครับ ก็ นี่นะครับก็จะเป็นการนี่ครับ รีวิวครับผมขนมBIGGAนะครับ ก็รอบนี้ก็ยังไม่พ้นกับดาบพิฆาตอสูรนะครับผมก็ นี่ก็ได้มาทั้งหมดสามซองนะครับ เพราะว่าผมไปตามหาสาขาเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับแถวๆสันกำแพง เหมือนของยังไม่ได้มาลงนะครับผมโอเคก็ได้เพียงมาแค่สามซองเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ ดู ตัวการ์ดกันดีกว่านะครับว่า วัสดุจะเป็นยังไงครับผมโอเคผมมาแกะกันดีกว่าเริ่มจากซองแรกกันเลยครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ขนมBIGGAเนี่ยครับยังอยู่วนเวียนกับ ดาบพิฆาตอสูรนะครับยังไม่ไปไหนเลยครับผม ก็ขนมหนึ่งซองนะครับผมอันนี้เฉพาะในเซเว่นนะครับหนึ่งซองจะมีมาให้ทั้งหมด น่าจะสองใบมั้งครับผม แล้วก็ในราคาซองละสิบสองบาท ถ้าเราตามหาที่อื่นนะครับน่าจะซองละห้าบาทหกบาทแต่ว่า จะได้การ์ดหนึ่งใบนะครับผมอันนี้ก็จะได้การ์ดทั้งหมดสองใบนะครับ แกะออกมาก่อนแล้ว วัสดุการ์ด เท่าที่ผมลองขยับเนี่ย น่าจะเป็นพลาสติกนะครับเดี๋ยวต้องมาแกะดูอีกทีนึงครับแต่ว่า เท่าที่จับจับดูนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ <coughs> โอเค แกะออกมาเรียบร้อยเลยครับนี่สามซองครับผมก็จะได้การ์ดอยู่ทั้งหมดสามหกซอง ขนมหนึ่งซองนะครับจะได้การ์ดอยู่สองซองนะครับนี่ครับก็ได้มันหมดหกใบหกใบนะครับ มาอ่านกันดีกว่านะครับก็นี่ครับเป็นการ์ดดาบพิฆาตอสูรนะครับประเภทสินค้าของเล่นของสะสม เหมาะกับสามขวบขึ้นไปนะครับผมของเล่นไม่ ควรนำเข้าปากนะครับ โอเคเดี๋ยวมาแกะดูกันดีกว่าครับ เริ่มจากซองแรกกัน ก็ วัสดุก็อย่างที่บอกนะครับเป็นพลาสติกนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่า BIGA นะครับ The Movie ดาบพิฆาตอสูร <coughs> ก็ยังอยู่ในศึก รถไฟนิรันดร์เช่นเคยนะครับนี่ครับใบแรกที่ผมได้มาเป็น เซนนิสึนะครับผมเซนนิสึ ก็ ลักษณะใบนะครับผมเนี่ยด้านบนจะ run number ครับศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็มีชื่อบอกประมาณนี้ครับแล้วก็ อันนี้จะบอกถึง ตัวของการ์ตูนนะครับผม น่าจะเป็นค่ายนะครับ โอเคมา แกะกันต่อครับอีกอันหนึ่ง นี่อันนี้เราได้เป็นตัวพระเอกนะครับผมก็รูปแบบการ์ดนะครับ ก็อันนี้จะเป็นแนวตั้งครับ แล้วก็จะเป็นแนวนอน อ่า ตัวนี้ run number ที่ สามสิบห้า นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นแนวนอนอีกเช่นกันครับ ก็เราได้มาสองใบครับ ตอนนี้ยังไม่ซ้ำนะครับผม นี่ เราได้แนวนอนอีกใบหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ซ้ำนะครับผม ก็ด้านหลังนะครับของซองขนมนะครับ มันจะเขียนไว้ว่าการ์ดนะครับผมมีให้สะสมทั้งหมดนะครับผม หกสิบสอง แบบ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นแบบพิเศษหรือเปล่า แต่ว่า เท่าที่ดูนะครับตัว การ์ดนะครับผมก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีแบบ ตัวแบบพิเศษหรือเปล่า แบบเป็นขอบทองอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม เพราะว่า ยังไม่เจอเลยครับ ก็เป็นขอบปกติ นี่อันนี้ก็ โอเค นึกว่าซ้ำครับ ก็ไม่ได้ซ้ำนะผมเป็น สามสิบ นะครับผมก็ สวยกว่าการ์ดใบแรกนะผมก็มันมีเอฟเฟกต์ไฟนะครับ น่าจะ ใบสุดท้ายครับผมมาลุ้นกันครับ นี่ได้เนซึโกะมาครับ นี่เป็นพี่ชายและน้องสาวนะครับผมก็นี่ ตัวละครก็ ถามว่าที่เราเปิดมาเนี่ยครบไหมถือว่าครบภาคเลยนะครับผมนี่ ก็ครบเลยผมสำหรับ ใน ภาคของ รถไฟนิรันดร์นะครับผมก็ มีตัวละครที่ออกมาในเรื่องนะครับก็มีทั้งหมดสาม ห้าตัวครับผม โอเค ก็วัสดุนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเป็นพลาสติกนะครับก็ มันทำภาพให้ดูเหมือนเงาเงานะผมดูมีมิตินะครับ ตัวภาพก็จับก็ไม่ได้มีลักษณะที่แบบนูนขึ้นมาเลยนะครับก็เป็น ภาพธรรมดาเท่านั้นนะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็น่าจะมีการยกตัวอย่างเพียงเท่านี้นะ สำหรับขนาดนะครับผมผมจะวัดให้ดูนะครับผมนี่ อยู่ที่ราวๆ แปดจุดห้า เซนนะครับส่วนความกว้างนะครับอยู่ที่ อ่า ห้าจุดห้า เซนนะครับผม ก็น่าจะเหมือนกันครับทั้งแนวตั้งและแนวนอน เพราะว่าขนาดมันเท่ากันนะครับผมนี่ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว ตัวการ์ดนะครับสะสมออกแบบมาใหม่นะครับของทางขนมBIGGAนะครับผมก็ ถือได้ว่าน่าเก็บสะสมเหมือนกันนะเพราะว่าวัสดุนะครับเป็นพลาสติกก็ถือได้ว่า มันน่าจะ มีความคงทนเก็บได้ง่ายครับไม่พังง่ายๆนะเพราะว่ามันไม่ใช่กระดาษนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ มีเพียงเท่านี้ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมนะกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ซื้อแม่ซื้อเหล้าคนเดียวไง เลยฝั่งเลยเข้าบ้านเลยไง